สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ และก็ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติและความเป็นอยู่ของสัตว์ค่ะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและความเป็นอยู่ของสัตว์ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมปริศนาคำทายอะไรเอ่ยกันก่อนนะคะ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่นักหนา มีงวงมีงา ตาเล็กนิดเดียว เอ๊ะ เด็กๆคิดออกหรือยังนะ เรามาดูคำตอบกันเลยดีกว่า ช้างนั่นเองค่ะเด็กๆ สัตว์อะไรเอ่ย เป็นเพื่อนที่ดี มีความซื่อสัตย์ เสียงดังฟังชัด หัดไว้เฝ้าบ้าน คำตอบก็คือ สุนัขนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง เด็กๆตอบถูกบ้างไหมคะ เราก็ได้เล่นเกมปริศนาคำทายกันไปแล้ว ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและความเป็นอยู่ของสัตว์กันค่ะ ในวิดีโอเด็กๆเห็นภาพสัตว์อะไรบ้างคะ เด็กๆลองบอกคุณครูหน่อยสิคะ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งมีชีวิตต้องการปัจจัยต่างๆ ที่จะทำให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ซึ่งมีความแตกต่างกันตามปัจจัยในท้องถิ่นและสภาพแวดล้อมของสัตว์นั้นๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นั้นมีอะไรบ้าง ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์นั้น คือ อาหาร น้ำ อากาศ และที่อยู่อาศัยค่ะ ต่อมาเราจะมาดูเกี่ยวกับอาหารของสัตว์ เด็กๆลองดูภาพสัตว์ในวิดีโอนะคะ เด็กๆเห็นสัตว์อะไรกันบ้างคะ อาหาร สัตว์ต่างๆต้องการอาหารเพื่อช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ถ้าสัตว์ขาดอาหารหรือไม่ได้กินอาหารเป็นเวลานานๆ จะทำให้สัตว์ตายได้ ภาพวิดีโอนี้คุณครูได้ยกตัวอย่างอาหารของสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติให้เด็กๆได้ดูนะคะ เสือเป็นสัตว์กินเนื้อ เสือจะกินสัตว์อื่นเป็นอาหารค่ะ ต่อมา กวางเป็นสัตว์กินพืช กวางจะกินพืชต่างๆที่อยู่ตามธรรมชาติเป็นอาหารค่ะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์ต่อมานะคะ คือ น้ำค่ะ น้ำคือสิ่งสำคัญที่สิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ หรือคนก็ต้องการค่ะ ถ้าสัตว์ขาดน้ำเป็นเวลานานจะทำให้สัตว์ตายได้ นอกจากนั้นสัตว์บางชนิดยังอาศัยน้ำเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย และใช้เป็นแหล่งในการหาอาหารค่ะ ปัจจัยในการดำรงชีวิตของสัตว์ข้อต่อมาคืออากาศ อากาศ สัตว์ทุกชนิดต้องการอากาศในการหายใจ เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เอ๊ะเด็กๆคะ คุณครูเมย์สงสัย ถ้าสัตว์ต่างๆขาดอากาศหายใจจะเป็นอย่างไรนะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ถ้าสัตว์นั้นขาดอากาศหายใจ สัตว์ก็จะตายค่ะ ปัจจัยที่มีผลต่อการดำรงชีวิตของสัตว์อีกข้อหนึ่งก็คือ ที่อยู่อาศัยค่ะ สัตว์ทุกชนิดต้องการที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกันไป บางชนิดอาศัยอยู่บนต้นไม้ บางชนิดอาศัยอยู่ในรู บางชนิดอาศัยอยู่บนบก บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ดังภาพที่เด็กได้เห็นในวิดีโอนี้นะคะ เด็กๆ คะ ถึงสัตว์ป่านั้นจะน่ารักขนาดไหน แต่สัตว์ป่านั้นก็ยังมีความดุร้ายนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่คุ้นเคยกับมนุษย์ค่ะ ไม่เหมือนสัตว์ที่เราเลี้ยงไว้ที่บ้านนะคะ เด็กๆ เคยสังเกตไหมคะ เวลาเราไปสวนสัตว์ เวลาเราเดินผ่านกรงเสือกรงสิงโต เขาจะเขียนที่กรงว่า ห้ามให้อาหารสัตว์ หรือห้ามยื่นมือเข้าไปในกรงสัตว์ เป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาห้ามนั้นเนื่องจากว่าสัตว์ที่อยู่ในกรงนั้นมีความดุร้ายและอันตรายค่ะ ถ้าเด็กๆยื่นมือเข้าไป สัตว์ที่อยู่ในกรงอาจจะคิดว่าเด็กๆกำลังคุกคามเข้าไปในพื้นที่ของเขา และอาจจะทำร้ายเด็กๆได้ค่ะ แต่เด็กๆ คะ ในปัจจุบันสัตว์ป่าต่างๆเหล่านี้ก็น่าสงสารเช่นกันนะคะ เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้สัตว์ป่าที่อยู่ในป่านั้นเริ่มมีจำนวนที่ลดน้อยลงแล้วค่ะ สาเหตุก็อาจจะเกิดจากการลักลอบเข้าไปฆ่าสัตว์ป่า การเกิดไฟไหม้ป่า หรือการตัดต้นไม้ทำลายป่า เด็กๆ คงจะสังเกตเห็นภาพในวงกลมใช่ไหมคะ และเด็กๆ ก็คงจะพอรู้ได้ว่าสาเหตุในบางข้อนั้นก็มาจากฝีมือของมนุษย์เรานั่นเองล่ะค่ะเด็กๆ ที่ทำให้จำนวนของสัตว์ป่าที่อยู่ในป่านั้นลดน้อยลงค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติและความเป็นอยู่ของสัตว์กันแล้วใช่ไหมคะ และสุดท้ายนี้เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ